สวัสดีครับ พบกับรายการ เรียลรีวิว นะครับ ในคลิปนี้ AdminPong จะมารีวิวโน้ตบุ๊ก gaming ที่ราคาดีที่สุดของทาง Acer เขานะครับ อย่าง Nitro V15 ซึ่งถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ซีรีส์ใหม่ น้องใหม่เลยทีเดียวนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 25,990 บาทเท่านั้น ได้สเปคใหม่ล่าสุดทั้งตัว CPU แล้วก็ตัวการ์ดจอ จะมีความน่าซื้ออย่างไรบ้างนั้น ไปชมกันต่อได้เลยครับ เรียกได้ว่านะครับ ตอนนี้โน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยมีตัวเลือกให้เราซื้อกันเยอะแยะมากมายนะครับ ราคาก็หลักแบบ 30,000 40,000 50,000 60,000 เป็นแสนก็มี พวก Nitro 16 นะครับ หรือว่า Predator ต่างๆด้วยกัน แต่ว่าในรุ่นนี้จะเป็น Acer Nitro V15 ซึ่งถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่เรียกว่าคุ้มค่า แล้วก็น่าซื้อมากเลยกับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทนะครับ ได้ส่วนตัว CPU ที่เป็น Intel Core i5 73H นะครับ การ์ดจอก็จะเป็น RTX 2050 หรือ RTX 4050 ด้วยกัน หน้าจอก็เป็น 144 Hz ตัวเครื่องก็เล็กกระทัดรัดนะครับ บางเบาพกพาสะดวก แบตเตอรี่ยาวนานนะครับ ก็เรียกว่าถ้าใครต้องการโน้ตบุ๊ก gaming เอาไปทำงานด้วยเล่นเกมด้วย พกพาด้วย แบตนานด้วยนะครับ Acer Nitro V15 ตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน ถ้าใครเป็นนักเรียนนักศึกษาเงี้ยต้องการโน้ตบุ๊กเอาไปเรียนเอาไปเล่น ผมว่าเครื่องเนี้ยตอบโจทย์ทีเดียว สำหรับตัวสเปคเต็มๆของ Acer Nitro V15 นะครับ จะถูกแบ่งเป็น 2 สเปค 2 ราคาด้วยกัน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 25,990 บาทนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 32,990 บาทด้วยกันนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมมาเล่าฟังดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัว CPU นะครับ ก็จะเป็น Intel Core i5 13420H ทำงานแบบ Hybrid Core นะครับ 8 Core 12 Thread ด้วยกัน ก็เรียกว่าตอบโจทย์เลยในการใช้งานที่หลากหลายนะครับ Multitasking นะครับ เล่นเกมไป stream ไป หรือว่าตัดต่อวิดีโอก็ตามนะครับ ตัวการ์ดจอนะครับ On Chip เป็น Intel Iris Xe Graphics ส่วนตัวการ์ดจอแยกก็จะเป็น RTX 2050 หรือ RTX 4050 นะครับ ตัวมีค่า TGP เนี่ยอยู่ที่ 75 วัตต์ด้วยกัน ก็ถือว่าแรงลื่นแล้วก็เหมาะสมเลย ในส่วนของตัว RAM นะครับ ก็จะได้เป็นขนาด 16 GB DDR5 บัตร 5,200 MHz ด้วยกัน 1 แถว รองรับการอัปเกรดอีก 1 ตัวทันที สูงสุดอยู่ที่ 32 GB ส่วนตัว Storage นะครับ ก็จะเป็น SSD M.2 NVMe PCIe นะครับ Gen 4 ความจุ 512 GB แล้วก็มีสล็อตว่างอยู่หนึ่งตัวทันทีด้วยเป็น Gen 3 เราเนี่ยสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ทันทีเช่นเดียวกัน หน้าจอนะครับก็จะเป็น Sizing 15.6 นิ้วที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ได้ panel เป็น IPS เกรดกลางโดยมีค่า refresh rate นะครับอยู่ที่ 144 เฮิรตซ์ด้วยกัน ก็เรียกว่าถ้าใครเอาไปเล่นเกมทางการทั่วไปเนี่ยตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ก็จะได้เรื่องของ OS เป็น Windows 11 Home แล้วก็การรับประกันนะครับ จะเป็นแบบ 3 ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน เรียกได้ว่านะครับได้ประกันเทพเช่นเดียวกับตัว Nitro Series ทุกรุ่นทำให้เรานะครับมั่นใจเลยเรื่องของบริการหลังการขายนะครับ ส่วนตัวสเปคเต็มนะครับ โดยรวมทั้ง 2 ราคานี้ดูได้ตามภาพนี้เลยนะครับ ซึ่งจากที่ผมนะครับได้ลองใช้งานมานะครับ ก็อยากจะมาแชร์เรื่องของจุดเด่นที่ผมชอบเนี่ยให้ฟังกันเป็นข้อๆนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในส่วนตัวความแรงจากตัว CPU นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Core i5 13420H นะครับ แม้ว่ามันจะไม่ใช่แบบ Core i5 13500H ที่แบบมี core มี thread เยอะกว่านี้ แต่บอกเลยว่าจากการใช้งานจริงนะ มันแรง มันเร็ว มันลื่น แล้วก็น่าใช้งาน เพื่อนๆ มั่นใจเลยว่ามันแรงอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับตัวการ์ดจอเป็น RTX 2050 มีแรมการ์ดจอ4 กิกนะครับ แล้วก็ RTX 4050 ที่มีแรมการ์ดจอ6 กิก บอกได้เลยว่าเลือกซื้อกันตามงบประมาณเลย ถ้าใครมีงบ 25,000 จะเลือกเป็นตัว 2050 ก็ได้ แต่ถ้าใครมีงบเยอะหน่อย 32,900 จะเลือกเป็นตัว 4050 ก็ได้เหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นการ์ดจอที่ดีทั้งคู่อยู่ที่งบของเรามากกว่า ส่วนอื่นนะครับ ข้อดีที่ผมชอบก็คือตัวแรม 16 กิกนะครับ ให้มาเลย 1 ตัวทำให้สล็อตว่างอยู่ 1 แถวดีมากๆ แล้วก็ตัว SSD นะครับ เฮ้ย มันอัพได้ด้วย 512 กิกเนี่ย ผมบอกแล้วว่าไม่พอนะครับ มันสามารถอัพเพิ่มได้อีก 1 ตัวทันที เพราะว่ามีสล็อตว่างอยู่ แม้ว่าจะเป็น Gen 3 แต่ผมก็ถือว่าเป็นข้อดี แล้วก็เราเนี่ยสามารถอัพ SSD สูงสุดได้2 เทราไบต์ก็คือสล็อตแรก 1 เทสล็อตที่ 2 ก็อีก 1 เทด้วยกัน ถัดมานะครับตัวหน้าจอก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่เราคุ้นเคยกันทั้งตัวขนาดนะครับ ratio refresh rate ที่เหมาะสมอยู่ที่ 144 Hz นะครับ เป็น Full HD ผมว่ามันก็กำลังดีเลยในการใช้งานจริงๆนะครับ ถัดมานะครับตัวเครื่องนะครับ คือมันเป็นโน้ตบุ๊กที่ดีไซน์ได้สวยงาม เฮ้ย ผมว่ามันดูดีมากเลยนะ กับการที่ตัวเครื่องมันเป็นลวดลายแบบ Nitro แบบเนี้ย มันดู gaming อ่ะ ในราคาที่มันย่อมเยาไม่ต้องจ่ายแพง แต่ว่าได้เรื่องของตัวดีไซน์ที่ดุดันสมเป็นตัว Nitro Series เลยนะครับ ตัวเครื่องเองก็งานประกอบเรียบร้อยเป็นอย่างดี เรียกว่าถ้าใครเป็นแฟน Acer Nitro อยู่แล้ว รุ่นนี้ถูกใจอย่างแน่นอน และตัวเครื่องเองนะครับก็มีความบางและเบามากกว่าโน้ตบุ๊ก gaming ทั่วไป ส่วนอื่นๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มีพอร์ตเชื่อมต่อที่ค่อนข้างครบครันเลยนะครับมีทั้งตัว Thunderbolt 4 เฮ้ยมีมาให้นะครับ USB Type A มีมาให้นะครับ LAN RJ45 มีให้นะครับรวมไปถึง Wi-Fi ก็เป็น 6E เวอร์ชันใหม่นะครับทำให้การเชื่อมต่อของเราเนี่ยกับอุปกรณ์อื่นเนี่ยตอบโจทย์เช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับในส่วนตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ยาวนาน ผมทดสอบแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ 8 ชั่วโมงกว่าๆเฮ้ย เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่แบตอึดใช้ได้เลย ปิดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการรับประกันโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ราคาเริ่มต้น 15,900 ประกัน 3 ปี on-site ถือว่าเป็นบริการหลังการขายที่เรามั่นใจเลยว่ามันดีอย่างแน่นอนตามสไตล์ของ Acer เขานะครับ ข้อควรรู้ก่อนซื้อก็มีอยู่เล็กน้อยนะครับ อย่างแรกสำหรับผมนะก็คือตัวหน้าจอนี่แหละ จริงๆเนี่ยมันเกือบจะ perfect แล้วนะครับ หน้าจอเนี่ยค่าความละเอียดสีนะครับ มันเป็น sRGB ประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ คือมันไม่ใช่ sRGB 100 นะครับทำให้เรียกว่าถ้าใครอาจจะอยากเอาไปทำงาน creator ที่ต้องการจอสีตรงๆ อันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะ ต่อมา พอร์ต Thunderbolt 4 นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ Full Function มันสามารถโอนข้อมูลได้ สามารถต่อจอแยกได้ แต่ว่ามันชาร์จไฟกลับเข้าเครื่องไม่ได้ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวความร้อนกับตัวพัดลม บอกเลยว่าเมื่อเรานับทำงานต่อเนื่องยาวนาน ประมวลผลหนักๆเล่นเกมเนี่ย CPU เนี่ยมีไปแตะ100 องศาเหมือนกัน และตัวพัดลมเองเนี่ยก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ เสียงเนี่ยก็อาจจะแอบดังซะหน่อย แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เราเนี่ยเข้าใจได้แล้วก็รับได้ แต่ถามว่ามันดังไหมก็ดังใช้ได้เลยนะครับ ก่อนเริ่มเกมนะครับ เรามาดูตัวซอฟต์แวร์ก่อนดีกว่าสำหรับตัว NitroSense ก็แน่นอนหน้าแรกก็จะเป็น Monitoring ต่างๆนะครับ ดูค่าต่างๆได้กัน ถัดมา Scenario เนี่ยที่เราจะใช้บ่อยนะครับ เราสามารถปรับโหมดได้ว่าเป็น Quiet Balance แล้วก็ Performance แน่นอนในการเล่นเกมปรับเป็น Performance นะครับ นอกจากนี้พัดลมเองก็ปรับเป็น Auto Max หรือว่า Custom ได้ก็คือการล็อกเอาไว้เลย ผมลองปรับ Max ให้ฟังกัน เรียกว่าพัดลมรอบจัดแรงแน่นอน แต่ก็เสียงค่อนข้างดัง ส่วนตัวปรับเป็น auto ก็พอแล้ว อื่นๆก็พื้นฐานของตัว NitroSense ปกติเลยนะครับเอาละครับ ทดสอบเล่นเกม PUBG นะครับ ก็ตอนนี้ผมกับกราฟิกเนี่ยเป็น Ultra คือปรับสุดหมดทุกอย่างเลย แล้วก็ตัวหน้าจอก็เป็น Full HD นะครับ เรียกได้ว่า frame rate ตอนนี้ 120 บวกขึ้นไปนะบวกลบแล้วกัน ก็เรียกว่าเล่นได้ลื่นนะ แล้วก็ตัวเครื่องเองก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับพัดลมก็ผมปรับเป็น auto เสียงก็ดังประมาณนึง แต่ก็ไม่ได้ถือว่ารบกวนแต่อย่างใดในตอนนี้นะ เพราะว่าผมลองปรับพัดลมเป็น max และเสียงจะดังอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเราปรับเป็น auto เนี่ยมันก็จะมีจังหวะที่มันเบาบ้างดังบ้าง ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เข้าใจได้แล้วก็รับได้นะครับ frame rate ตอนนี้ก็อยู่ที่ 150 60 เวลาที่เราอยู่ในตัวอาคารเนาะอันนี้ก็เข้าใจได้เพราะว่าเป็นการ rendering แบบมันจะแคบหน่อย แต่พอเราออกไปข้างนอกนะครับเป็น map กว้างๆเฟรมเนี่ยก็อาจจะมีจังหวะที่มัน drop ลงมาเหลือสัก 120 บวกขึ้นไป แต่ส่วนตัวสำหรับการเล่นเกม PUBG นะ ผมว่าผมโอเคเลยทีเดียวกับ frame rate ประมาณนี้ สเปคประมาณนี้นะครับ ทดสอบอีกเกมนึงนะครับ ที่เพิ่งมาวันนี้เลยนะครับเพิ่งติดตั้งเสร็จไปเลยเนี่ยสำหรับตัว CSGO ไม่ใช่สิสำหรับตัว CS2 เพราะว่ามันเป็น CS ที่เรียกว่ามีการปรับปรุงทุกอย่างนะครับ ภาพคือสวยขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเลยนะครับ frame rate ตอนนี้ที่ได้เนี่ยอยู่ที่ราวๆ 140 นะครับ ก็มีจังหวะสวิงอยู่ ตอนนี้ผมปรับสุดหมดทุกอย่างนะครับ เป็น High Very High สิสำหรับตัวกราฟิก แล้วก็ปิด VSync นะครับ เพื่อให้เห็นว่าตอนนี้เฟรมมันวิ่งเท่าไหร่ มันก็มีบางจังหวะที่วิ่งแบบ 140 180 190 ก็มีนะ โดยตอนนี้ในส่วนของตัว MSI นะครับ Afterburner เนี่ยมันยังไม่ได้รองรับอะไรอย่างนั้นนะ ฉะนั้นเลยก็ทำให้ frame rate ที่จะโชว์ใหญ่ๆเนี่ยไม่มี ผมเลยเปิดเฉพาะในส่วนของตัว stream ที่มันขึ้นได้ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบเกมอื่นๆกันดีกว่า ทดสอบการ Export ไฟล์นะครับ เป็นแบบ 4K High Quality เวลา 5 นาทีนะครับ เหมือนเดิมเลยตามสไตล์ของเรานะครับ โอเค เพื่อจะมาดูในส่วนของตัวว่า CPU เบอร์นี้นะครับ จะ Export ได้ความเร็วเท่าไหร่ บอกเลยว่านะครับ ในส่วนของตัวเครื่องนี้เองเนี่ย มันก็เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่สเปคแรงแหละ เหมาะเลยสำหรับการทำงานหรือว่าเล่นเกม ส่วนงาน Creator อย่างตัดต่อวิดีโอนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เครื่องนี้ทำได้ดีนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มกดไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าตัวฮาร์ดแวร์ต่างก็ทำงานอย่างเต็มที่นะ แล้วก็ดูจากเวลาที่มันคำนวณแล้วเนี่ยทรงนะครับ คงจะใช้เวลาไปประมาณนาทีกว่าๆ เดี๋ยวเรามารอดูกัน ก็เรียกว่านะครับ เผื่อว่าใครเนี่ยจะเอาโน้ตบุ๊ก gaming เครื่องนี้นะครับ ไปใช้งาน Creator หรือว่า Process File บอกเลยว่ามันแรงลื่น แล้วก็เรียกว่ามันเป็น Core i5 13420H ก็จริงนะครับ แต่ผมว่ามันก็แรงแบบ Core i5 ปกติเลย ใช้เวลาไปประมาณ 1 นาที 21 วิเร็วมาก ๆ เลยนะครับสำหรับผลทดสอบอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะครับ เริ่มแรกนะครับจากตัว Cinebench R23 นะครับ คะแนนเนี่ยตัว Multi Core อยู่ที่ 11,789 แล้วก็ตัว Single Core นะครับอยู่ที่ 1,719 ก็ถือว่าคะแนนดีประมาณหนึ่งตามสไตล์ของ Core i5 ที่เป็นรหัส H Series นะครับ ต่อมานะครับตัว PC Mark 10 นะครับ คะแนนเนี่ยก็จะอยู่ที่ 6,426 คะแนนนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เร็วแรงแล้วก็มั่นใจเลยเรื่องของงานประมวลผลต่างๆด้วยกัน ถัดมานะครับกับคะแนนของ 3D Mark Time Spy นะครับอยู่ที่ 8,217 คะแนน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีเหมือนกันสำหรับตัว RTX 4050 เบอร์นี้ ต่อมานะครับในส่วนของตัวความเร็ว SSD นะครับอยู่ที่ 4,607 เมกะไบต์ต่อวินาทีในการอ่านนะครับ ส่วนในการเขียนเนี่ยจะอยู่ที่ 4,390 เมกะไบต์ต่อวินาที เฮ้ยผมว่าเขาให้แบบ SSD Gen 4 แบบเร็วจริงแรงจริงอะไรจริงมาให้ อันนี้ให้แบบไม่กักเลยนะ ถือว่าดีมากๆนะครับ อุณหภูมินะครับ เมื่อเราทดสอบต่อเนื่องยาวนานเล่นเกมประมวลผล benchmark ต่างๆนะครับ ตัว CPU ร้อนสุดเลยนะครับ จะอยู่ที่ 100 องศาเซลเซียส ส่วนตัวการ์ดจอนะครับ จะร้อนสุดอยู่ที่ 84 องศาเซลเซียส ก็ถือว่าเข้าใจได้ เพราะว่า CPU ก็แรงประมาณหนึ่ง มันก็ถูกเค้นออกมานะครับ แล้วก็ตัวเครื่องก็มีความบางและเบาอีกด้วย ส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับ จะสามารถใช้งานได้ยาวนานราวๆ 8 ชั่วโมง 42 นาทีด้วยกัน ด้วยการเปิดดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับ ลดแสงประมาณ 10% ลดเสียงประมาณ 10%ด้วยกัน ปรับเป็น Power Save Mode หรือว่าตัว Quiet Mode ใน NitroSense นะครับ สุดท้ายนะครับกับตัวหน้าจอนะครับ ขอบเขตสีค่ากามุดนะครับ ค่า sRGB อยู่ที่ 67% Adobe RGB อยู่ที่ 50 แล้วก็ P3 อยู่ที่ 49 ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กหน้าจอแบบ IPS เกรดกลางๆ เวลาเราไปใช้งานเรื่องของสีสันเที่ยงตรง อันนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยนิดนึงเนาะ หรือว่าต่อจอแยกก็จะดีกว่าที่เป็นจอแยก sRGB 100% นะครับ มาต่อที่ตัวดีไซน์นะครับสำหรับ Acer Nitro V 15 บอกเลยว่ามันสวยแล้วก็ถูกใจผมมากๆเลยนะครับ มันถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่มีความบางและเบา น้ำหนักนะครับอยู่ที่ 2.1 กิโลกรัมตามสเปค เฮ้ย ถือว่าค่อนข้างเบานะครับ ส่วนความบางเนี่ยจะอยู่ที่ 19.9 มิล ก็ถือว่าค่อนข้างบาง บางกว่าโน้ตบุ๊ก gaming รุ่นอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยทำมาจากวัสดุพลาสติกทั้งชิ้นนะครับ แต่ก็เป็นเกรดดีนะครับ เกรดพรีเมียมเลย สัมผัสก็ถือว่ามั่นคงแน่นหนา งานประกอบเรียบร้อยเป็นอย่างดีนะครับ ในส่วนของตัวฝาหลังเองนะครับลวดลายก็มีความเป็น Acer Nitro ยุคใหม่ มีโลโก้ใหม่นะครับ แล้วก็มีลวดลายแบบนี้ เฮ้ยผมว่ามันดูดีนะ มันไม่ได้ดูเยอะแยะจนเกินไปนะ มันเหมาะเลยสำหรับโน้ตบุ๊ก gaming ที่ราคาประมาณเนี้ยฉูดฉาดดี ผมชอบนะครับ มีเรื่องของตัว hinge ด้านหลังนะครับ เวลาที่เรากางหน้าจอออกมาแบบนี้ มันก็จะเอียงด้วย ช่วยเลยเรื่องของการที่เทอากาศเย็นจากด้านใต้ตัวเครื่อง หรือว่าดูดลมเย็นจากใต้คีย์บอร์ดก็ด้วย ถือว่าดีนะครับในส่วนนี้ ส่วนตัวด้านในนะครับ ก็จะเจอกับหน้าจอที่ขอบจอบางเลยนะครับ ทางด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็ด้านล่าง ตรงกลางตรงนี้จะเป็นเว็บแคม HD นะครับ ไมโครโฟนแบบคู่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เข้าใจได้ เพราะว่าเป็นโน้ต gaming ที่เน้นความคุ้มค่านะครับ หน้าจอเป็นผิวด้านแล้วก็จอนี้ก็เป็น IPS ก็ถือว่าให้มุมมองในการแสดงผลที่ดีประมาณหนึ่ง มันอาจจะไม่ใช่เป็นพวก sRGB 100 นะ แต่ผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เข้าใจได้กับช่วงราคานี้นะครับถัดลงมาแน่นอนบ่งบอกว่าเป็นจอ Full HD 144 Hz ตามสไตล์ของ Acer เขาในส่วนนี้นะครับ โลโก้ Nitro ตรงนี้ 1 จุด ถัดลงมาบริบาลพับนะครับ ก็จะเป็นแบบ 2 แกน ก็ดูแล้วมีความแข็งแรงทนทานเป็นอย่างดี หน้าจอก็จะกางได้สูงสุดประมาณนี้นะครับ ต่อมาอีกส่วนหนึ่งเรื่องของตัวช่องระบายความร้อนจะถูกติดตั้งเอาไว้อยู่ใต้หน้าจอนะครับ มองเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นถึงฟินที่เป็นทองแดง ดูแล้วก็ดุดันดูดีนะ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวช่องความร้อนด้านขวามือของตัวเครื่องอยู่อีกหนึ่งช่องด้วยกันตรงนี้นะครับ ส่วนอื่นๆด้านในปาล์มเล็กต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวคีย์บอร์ดแบบ full size นะครับ มีเรื่องของตัวไฟ Backlit สีขาวก็ดูแล้วสวยงามเป็นอย่างดี แม้ว่าอาจจะไม่ใช่สีแดงนะครับ หรือว่าเป็นไฟ RGB แต่ส่วนตัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่ามันก็สวยแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็มีnumpad ติดตั้งเอาไว้เหมือนเดิมบริเวณนี้นะครับ คีย์บอร์ดเองก็บอกตรงๆเนาะมันก็อาจจะ feel กดธรรมดาไปหน่อย แต่ก็เข้าใจได้นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นตัว touchpad ขนาดใหญ่ประมาณนึงนะครับ ก็ดีไซน์แบบซ่อนปุ่มเอาไว้ คลิกซ้ายคลิกขวาในการเลื่อน cursor ก็ถือว่าแม่นยำเป็นอย่างดีนะ แต่ผมเชื่อว่าคนเล่นเกมยังไงก็ต่อเมาส์อยู่แล้วแหละ ส่วนตัวสติกเกอร์ต่างๆนะครับ มี Intel Core i5 มีการ์ดจอ RTX นะครับ มีบริการซ่อมด่วนภายใน 3 ชั่วโมง คือเราเนี่ยสามารถ onsite ได้มาซ่อมที่บ้านได้ หรือว่าถ้าใครสะดวกส่งซ่อมศูนย์ Acer เองก็ทำได้ซ่อมเร็วด้วยนะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นของตัวฟีเจอร์ต่างๆด้วยกันไม่ว่าจะเป็นของตัวลำโพงนะครับ เป็น DTS:X Ultra มี NitroSense ที่เป็นตัวซอฟต์แวร์ของเขา คราวนี้เรามาดูที่ด้านล่างกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกเช่นเดียวกัน งานประกอบก็เรียบร้อยไม่แพ้กับส่วนอื่นเลย มีช่องเทอากาศเย็นใหญ่ๆ ยาวๆเลยตรงนี้ส่วนนี้นะครับ มีลำโพง 2 วัตต์ 2 ตัวซ้ายและขวา เสียงก็ต้องบอกว่าถือว่าดีประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ได้แบบดีเวอร์อะไรแบบมากมาย เข้าใจได้กับโน้ตบุ๊กราคาประมาณนี้ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อด้านข้างตัวเครื่องนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยช่องต่ออะแดปเตอร์นะครับ หัวกลมปกติ LAN RJ45 นะครับ HDMI 2.1 USB Type A 3.2 2 ช่อง แล้วก็ Thunderbolt 4 1 ช่องนะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นช่องต่อไฟและไมค์ USB Type A 3.2 1 ช่อง แล้วก็มีไฟ Indicator นะครับ บ่งบอกสถานะของตัวเครื่องอยู่ สุดท้ายก็จะเป็นเคน Signal Lock นะครับ ไว้ล็อกกับโต๊ะนั่นเองตามมาตรฐานเลย โดยรวมผมว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ถือว่าดูดีแล้วก็น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ทดสอบชั่งจริงของตัวเครื่องนะครับ ลองกันเลย อยู่ที่ 2.93 ก็คือ 2.1 นั่นแหละ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตามสเปคนั่นเลย ส่วนตัวอะแดปเตอร์นะครับจ่ายไฟอยู่ที่ 135 วัตต์ด้วยกัน ชั่งจริงแล้วรวมไปแล้วอยู่ที่ประมาณ 2.5 กิโลกรัมหน่อยๆ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โน้ตบุ๊กที่บางเบาเล่นเกมได้ดี เล่นเกมได้ลื่นนะครับ การแกะงัดเพื่ออัปเกรดนะครับ หรือว่าทำสะอาดตัวเครื่องเนี่ยทำได้ไม่ยากเลยนะครับ ใช้แค่ไขควง4แฉกค่อยๆแกะออกมาเท่านั้นเองนะ เราก็จะเห็นตัวด้านในตัวเครื่องนะครับ ตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆ เมนบอร์ดนะครับ ระบบ cooling ต่างๆ พัดลม 2 ตัวขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งนะ มี heat pipe เส้นยาวเนี่ยนะพาดผ่านเลยนะ 3 เส้น แล้วก็มีลักษณะของ cover ที่เป็นโลหะบางจุดด้วย เฮ้ยผมว่างานดีนะ โอเคแหละ พัดลมเนี่ยบางคนอาจจะกังวลว่ามันติดกันมันจะช่วยได้ ผมลองแล้วเอ้ยก็โอเคนะพัดลมติดกันมันก็ไม่ได้แบบทำให้ตัวเครื่องมันแบบมีปัญหาอะไรแต่อย่างใดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันร้อนไหมก็ยังร้อนอยู่นะครับ เป่าออกด้านข้าง 1 แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบแถวยาวแบบนี้ ต่อมานะครับในส่วนตัวแรมให้มาแล้ว 16 GB 1 ตัว 1 แถว เราสามารถใส่เพิ่มอีก 1 ตัวได้ทันทีเลยถือว่าถ้าใครอยากจะอัปเกรดแรมนะครับเป็น 16 บวก 16 เท่ากับ 32 ส่วนตัว SSD นะครับอยู่นี่เลยนะครับให้มาแล้ว 1 ตัวด้วยกัน 512 GB Gen 4 เราก็สามารถใส่เพิ่มได้นะครับอีก1เทก็ได้นะครับเป็น Gen 3 เพราะว่าสล็อตนี้เป็น Gen 3 นะครับแบตเตอรี่ความจุประมาณ 3,700 มิลลิแอมนะครับก็ถือว่าขนาดมาตรฐานแล้วกัน ซึ่งผมก็ถือว่ามันเหมาะสมแหละกับตัวมัน ส่วนอื่นๆอีกนะครับลำโพงก็เป็นลำโพงที่เรียกว่า driver ไม่ได้ใหญ่มากมายแต่อย่างใด แต่ก็ถือว่าให้เสียงที่มันดีตามมาตรฐานนะครับ และนี่คือฮาร์ดแวร์โดยรวมข้างในของ Acer Nitro V 15 นะครับ สรุปรีวิวนะครับสำหรับ Acer Nitro V 15 คันนี้ก็บอกเลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่น่าซื้อกับราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 25,990 บาท ได้ CPU เป็นตัว Core i5 13420H นะครับ การ์ดจอเป็น RTX 2050 RAM 16 GB SSD 512 เฮ้ยผมว่าสเปคต่อราคาเนี่ยถือว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครนะครับอยากได้ตัวที่แรงกว่านั้นจะซื้อเป็นตัว 32,910 บาทก็ได้ ตัวนั้นจะมีความต่างเพียงการ์ดจอเท่านั้นนะครับ เป็น RTX 4050 แต่ส่วนตัวผมก็คิดว่าพอและสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับ 25,900 อาจจะเหมาะกับคนที่เอาไปเล่นเกมแบบ casual มากกว่าเกมออนไลน์เป็นต้น แล้วก็เน้นเอาไปเรียนเอาไปทำงานพื้นฐานต่างๆนะครับ เพราะว่าได้เรื่องของเรียกว่าความแรงจากตัว CPU นะครับ ความน่าใช้จากตัวเครื่องโดยรวม แบตเตอรี่ก็ถือว่ายาวนาน แล้วก็นิดนึงตัวเครื่องนี้นะครับเขาใช้ Form Factor ร่วมกับตัว Aspire Series ทำให้บางอย่างเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นอายบางอย่างอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นตัวไฟคีย์บอร์ดที่เป็นสีขาวสีเดียว ส่วนตัวก็ถือว่าโอเคนะ เข้าใจได้ ก็เรียกว่าถ้าใครเนี่ยไม่ได้ติดใจเรื่องของตัวจอว่าไม่ใช่ sRGB 100 นะครับ แล้วก็ Port Thunderbolt 4 ไม่ full function ผมว่าซื้อได้เลยไม่ต้องคิดมากแต่อย่างใด ก็จากกันไปนะครับเพื่อนๆ มีความอย่างไรกับตัว Acer Nitro V 15 ตัวนี้กันบ้าง ก็มาบอกกันได้เช่นเดิมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ชวนพูดชวนคุยกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ The Review AdminPong ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ